จับปุ๊บมันก็ จับปุ๊บมันก็ ลมด่วนโอเคนะครับ ดู หลักแรกเปิดอะเซทิลีน เปิดวาล์วเดียวนะ เปิดก่อนนะอะเซทิลีนหลังมือสัมผัส แล้วก็ทำการจุดติด spark lighter จุดติดตรงนี้ แล้วก็ทำการปรับ ให้เป็นเปลวตั้งเปลวลักษณะเปลวไหวๆแบบนี้ ช้าๆใจเย็นๆช้าๆการปรับเปลวการตั้งเปลวช้าๆไม่ต้องรีบ ห้ามรีบย้ำนะครับห้ามรีบใจเย็นๆนะครับเพราะอะไรเพราะมันเป็นสายออกซิเจนอะเซทิลีนจากลม นะมันค่อยๆลำเลียงมาจากถังต้นขั้วโอเคนะครับได้ตรงนี้แล้วดูเปลวอย่างนี้แล้วก็มาปรับวาล์วออกซิเจนตรงนี้ค่อยๆช้าๆเปลวค่อยๆเปลี่ยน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 ช้าๆนะเอาช้าๆค่อยๆปรับค่อยๆปรับ โดนวาล์วเดียวนะวาล์วอื่นไม่ต้องนะ ช้าๆมาปุ๊บ ลักษณะเป็นเปลวที่3นะที่เราเรียนมาก็คือให้เลยนวลๆใสๆมานิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับดังนั้นได้อันนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเลื่อนมา อุ่นชิ้นงานตรงนี้ อุ่นชิ้นงานช้าๆนะครับอุ่นชิ้นงานช้าๆไปเรื่อยๆช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงมุมย้ำนะครับให้ถึงตรงมุมตรงนี้ ขอบมุมพอดีแล้วก็ทำการ on switch ปรับไป2 speed แล้วก็เห็นประกายไฟไหมครับเห็นไหมครับเห็นแล้วทำการกดตรงนี้ครับกดลมด่วนขึ้นไปปึ๊บแล้วก็เลื่อนไปในทิศทางด้านหน้า แล้วคนตัดจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดูว่า มันขาดไหม น้ำโลหะมันตกข้างล่างไหมยาวไหลต่อเนื่องเห็นไหมครับไหลยาวต่อเนื่องแล้วก็ทีมจับงานร้อนมาจับ อย่าให้ชิ้นงานมันร่วง จับอย่างนี้ ตัดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จน ชิ้นงาน ใกล้ขาดใกล้ขาดแล้วครับขาดมาปุ๊บหลุด อย่างนี้ นะครับแล้วก็มา สวิตช์มาอยู่ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลาง แล้วก็มา สวิตช์ตรงนี้มาอยู่ตรงกลางเหมือนกันแล้วก็ off ระบบ แล้วก็เลื่อนมาข้างหลังตรงนี้ เป็นอันว่าจบเสร็จสิ้น ขบวนการตัดแบบนี้เราก็จะเห็นรอยตัดยาวตลอดทั้งแนว เห็นไหมครับ